ในเรื่องของประสบการณ์นะคะกบก็พยายามเฟ้นหานะคะคนที่มีประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสําหรับท่านนี้นะคะอีกท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์โดดเด่นเหลือเกินนะคะสวัสดีค่ะพี่ชีพสวัสดีค่าให้พี่ชีพแนะนําตัวเองนะคะชื่อจริงนะะคุณจริงอะไรครับชื่อจริงแกกระจรู้สบดีครับที่ใต้ก็เรียกกันเล่นๆว่าดรชีพครับดรชีพครับพี่ชีพมีประสบการณ์ยังไงกับผลิตภัณฑ์ของเอเจลคะครับ ประสบการณ์ครับผมป่วยเป็นระยะสุดท้ายนะครับเป็นเบาหวานน้าตาลมากกว่า500นะครับก็คือเครื่องมือแพทย์ไม่สามารถวัดได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่โรคแทรกซ้อนนะโรคที่ตามมาก็เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอหายใจไม่ออกครับหายใจไม่ออกหายใจไม่ค่อยออกครับมันติดติดขัดขัดอยู่ครับแล้วก็เดินไม่ค่อยไหวนะครับเดินไม่ไหวเป็นเวลาประมาณ3เดือนกว่าครับ เป็นมาทั้งหมดเนี่ยนะคะโรคเบาหวานนี่เป็นมาขี่ปีผมเป็นมาแล้วไม่จังกว่า13ปีครับ13ปีแล้วทร,รมานยังไงคะทรามานมากครับเราต้องควบคุมอาหารหมดเลยครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับเป็นโรคที่นะครับเป็นโรคที่ต้องต้องต้องรวลูกอื่นครับเพราะโรคเบาหวานไม่ได้ไม่ได้ตายด้วยโรคเบาหวานส่วนมากผมจะเออแล้วก็ตายด้วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตครับเพราะว่าน้ําตาลขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พอน้ําตาลเนี่ยมันเยอะมากเลยครับทุกเส้นเลือดอยากเป็นน้ําตาลนะครับผม รัวมากเลยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ว่าทรมานอ่าตอครอบครัวคนที่อยู่รอบข้างนะครับเพราะอาหารการกินเนี่ยต้องควบคุมทุกอย่างแล้วก็กินอาหารไม่เหมือนเพื่อนนะครับไม่เหมือนกันคบคนอื่นช่วงนี้มีชีพป่วยนะคะเป็นไงบ้างอ่า ร่างกายเป็นยังไงบ้างช่วงนั้นช่วงนั้นหนักมากเลยน้ําหนักผมลดเหลือ32มกิโลนะครับน oh. ะครับสามสิบสองกิโลตอนนี้น้ําหนักเท่าไหร่ตอนตอนนี้น้ําหนักขึ้นมาตอนนี้ผมไปวัดครั้งสุดท้ายประมาณ55ากิโลแล้วครับห้ากิโลครับช่วงที่น้ําหนักเหลือ32มกิโลนี่ก็จะมีแต่หนังหุ้มกระดูกประมาณนั้นหรือเปล่าครับใช่ใช่ครับชีพรับประทานผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวไหนบ้างครับที่ผมทานก็มีทั้งหมดสามตัวนะครับคือมีตัวโอมิแล้วก็ตัวหัวใจก็คือฮาร์ดแล้วก็ตัวที่เป็น แรกก็คือตัวมินครับตัวมินสีแดงครับสีแดงครับกินเข้าไปตอนแรกมีความหวังหรือเปล่าคว่าแบบกินแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับผมมีความหวังครับผมรู้สึกว่าผมคิดว่าคือมีกําลังใจครับทุกอย่างที่ทานาอานเสริมคิดว่าตัวเองอน่ะต้องไม่ต้องอยู่รอดต้องไม่ตายเพราะลูกอย่างเล็กนะครับแต่ว่าพอเจอเจว๊บเนี่ยก็คิดว่าต้องหายเมียอะไรคนป่วยเนี่ยต้องกินหมดแล้วครับแต่ว่าโชคดีผมเห็นผลภายในประมาณไม่เกินไม่เกิน3าวันรู้สึกดีขึ้นครับ ดีขึ้น,นก็หายใจก็สะดวกขึ้นแล้วก็น้ําตาลก,ก็เริ่มลดลงนะครับแล้วก็ลุกขึ้นเดินเนี่ยไหวยุกขึ้นตีสได้ครับลุกขึ้นเดินออกกําลังกายได้ครับ ซึ่งปกตินี่ลุกไม่ได้เหรอคะครับลุกไม่ได้ครับผมจะลุกไม่ได้จะมีลูกมาจูมือ <c oughs> ลุกขึ้นแล้วก็ภรรยามาจูมเข้าห้องน้ำาะไเนี่ยกลัวจะล้มแล้วตอนนั้นคิดว่าตัวเองจะเป็นยังไงคะก็คิดว่าอย่างเดียวว่าคิดว่าอย่าตายก่อนนะอย่าตายก่อนเพราะว่าลูกเรายัางเล็กเพราะว่า <c oughs> เพราะว่าช่วงที่น้ําหนักเหลือ32กิโลนี่มันน้อยมากเนาะครับน้อยน้อยมากเลยครับหมอที่โรงพยาบาลให้คาําแนะนํำยังไงครับหมอที่นิกก็บอกว่าก็ต้องไปทานวิตามินซีเยอะๆนะต้องไปแบบพันพัน อะไผมไม่เข้าใจนะให,ให้ไอ้ไปตันเม็ดใหญ่ๆนะครับเม็ดเม็ดถ้าเท่า,าหัวเมโป้งนะครับมีอดนสีต้องขอบอกว่าตานเยอะๆาะขาดขาดสารอาหารด้วยครับก็ต้องควบคุมอาหารครับ หลังจากที่กินเจลไปประมาณกี่สัปดาห์ถึงรู้สึกว่าดีขึ้นอ่ิจริงๆทานไปแล้วประมาณก็สัปดาห์แรกก็เห็นผลแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ผมทานเยอะวันละ4ีซองครับอะไรก้ามีมิม้นสี่ซองอาหารหัวใจนี่สี่ซองแล้วก็แล้วก็โอมิ้าสซองครับสี่ซองวันหนึ่งทาน12บองซองสิองซองครับเพราะผมเป็นหนักมากครับ,รบเป็นระยะสุดท้ายอ่ะ คือทุกคนที่มาดูมาเยี่ยมผมเนี่ยก็ถือว่าผมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับถือว่าคงคงอยู่ไม่นานนะครับอยู่กับอยู่กับบ้านไม่นานแล้วนะครับหลังจากที่พี่ชีพสุขภาพดีขึ้นนะคะตอนนี้พี่ชีพมีอะไรจะบอกกับเพื่อนเพื่อนที่รู้จักผลิตภัณฑ์บ้างคะครับผมอยากจะบอกเพื่อนเพื่อนว่าเอเจลนะครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรจะดีที่สุดครับแต่วันนี้ที่ผมรอดชีวิตมาคือเอเจลนะครับที่ที่มันผมทานอาหารเสริมมาเยอะนะครับไม่ใช่ว่าอื่นไม่ดีนะครับแต่นี่มันมันใช้เด็วครับ มันมันเห็นผลเร็วและวันนี้ผมก็ได้ยืนได้มาพูดแล้ววันนี้โชคดีมากเลยครับผมยังมีชีวิตอยู่และคิดว่าผมต้องอยู่ได้ถึง90ปีด้วยเอเจลครับครัขอบคุณพี่ชีมาค่ะขอบคุณนะคะดีค่ะ